มาค่ะทุกคน Porly Review จะมา unbox อัลบั้ม cxm หรือว่า S Coupe Mingyu First Mini Album Hype White นะคะ อันนี้เป็น photocard ที่เราได้มาจาก fan party นะคะ ส่วนอันนี้ค่ะจะเป็น benefit ที่เราได้มาจากทาง Weverse Shop นะคะ ก็ได้ photocard แล้วก็ได้กรอบรูปแบบนี้มาทุกคนกรอบรูปเนี่ยเป็นกระดาษนะคะ ก็แบบว่าเอารูปมายัดใส่ซะเลยนะ ออกมาเข้ากับคอนเซปต์ธีมครั้งนี้มากๆค่ะ เวอร์ชันแรกที่เราจะแกะกันก็คือ Combi version นะทุกคนก็จะได้โปสการ์ดเออไม่ใช่โปสการ์ดสิโปสเตอร์ไซส์มาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ได้ตัวสติกเกอร์ได้ตัว ซี ดี เนี่ย หน้า ซี ดี จะเป็นมินิ ซี ดี นะทุกคนรูปหน้า ซี ดี เนี่ยก็คือต้องลุ้นเอาว่าจะได้ใคร ส่วนใน photobook นะคะ ครึ่งหน้าเนี่ยจะเป็นรูปของน้องๆนะ เป็นกิจกรรม activity ต่างๆ ที่เราไม่เคยเห็นนะมุมมองใหม่ๆ ส่วนครึ่งหลังค่ะมันเหมือนจะเป็นเหมือนแบบสมุดโน้ตให้เราแบบจดอะไรต่างๆ นานาลงไปในนี้ได้ แล้วก็อันนี้เป็น photocard ที่ Porly Review ได้มาค่ะ เป็นมิงกูกับรูปคู่ของ cxm มาทีนี้มาต่อกับ Buddy World ทุกคนก็จะได้โปสการ์ดมารูปประมาณนี้นะคะ แบบอุ้ยน่ารักมากเลยทุกคนมีความแบบว่าเป็นหนุ่มน้อยน่ารักได้สติกเกอร์นะคะ ส่วนมินิซีดีเราก็ได้เป็นรูป S Coupe เช่นเดิมค่ะ ส่วน photobook นะคะ อย่างที่บอกไปครึ่งหน้าเนี่ยจะเป็นรูปของน้องๆกิจกรรม activity ต่างๆ ที่เราไม่เคยเห็นนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าไปทะเลไปเดินเล่นมีเหมือนแบบอารมณ์เหมือนดำน้ำไปซื้อของเตรียมตัวจะไปดำน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนครึ่งหลังก็คือจะเป็นเหมือนสมุดโน้ตให้เราจดอะไรต่างๆ นานาได้ นี่เนื้อเพลงนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าให้เราสแกนเอานะทุกคนคราวนี้เขาจะไม่ให้มาแล้วก็ photocard ที่ Porly Review ได้มาก็คือเป็นมิง